เอ้าเฮ้ยมาทางนี้บ่บัดนี้เอาสบายดีกล้องแน่
สบายดี
เอ้ ย
ล้างครูก่อน
ร่างครูบ่เฮ็ดหยังกันน่ะรถพัก อ่า ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน สิโยมบ่โยมเต็มบ่อ้ายสิโยมให้นี่
บ่พระกินมีอยู่
บ่โยมเอาน้ำไม่ใส่บ่ล้างมือล้างหยังไงเพิ่นเพื่อเพิ่นตอบหั่นมันเปื้อนเอาโยมโยมเจ้าน่ะอ้ายบ่โยมได้บ่เมื่อยปานนี้ลงมาจากหลังคานี่
ยุ่มเอาเขา
<coughs> โยมให้เบิ่งนี่นะน้ำสร้างใหม่นี่นะน้ำบาดาลใหม่นี่ ออกแห้งอยู่เนาะหักฝืดเนาะ อืมนายก็ว่าอยู่แห้งอยู่หักอยากฝืดนิดนึง ฮะ น่ะสิเต็มคู่เลยพี่น้องเลย ตอนแรกไอ้มาเห็นเอ้ามันบ่ไหลลงบ่ก๊อกในนาอ้ายเวลาเฮาบ่ใส่น้ำจำชี่มันอยากไหลลงเด้
อันนี้ไร
มือกับพี่น้องเลยจับมือหน่อย มือดำไว้ยังดอกดำตะปู
แม่น้ำติด
ฮะติดป่ะ
ติดมือเลย
<laughs> หยอกหยอกมันมีน้ำอยู่ข้างล่างได้อยู่ โอเคเนาะพี่น้อง
ม่วนบ่น้องมะนาวมื้อนี้ม่วนบ่
จะกินข้าวนำกันเนาะมันเนี่ย
ม่วนเนาะ ดีใจเนาะ
ผมเทียบแล้ว
วันนี้ก็ได้บ่าวศิละ
ผมเสียบเปิดนะ
มาซอย อ๋อดีเนาะเพิ่นออกมาก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ยทุกคำจังสิได้นั่งเบิ่งเนาะจับ
ห่วยเว้าเออเออบ่ได้ได้ตู้
จะคือว่านั่นดิ
จักว่าในนั้น
หยอกหยอกเนาะหยอกว่าศิละพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดนำกัน
อ่า
เห็นนำกันเนาะ
มาก็สิให้เพิ่นเฮ็ดซอยนำ
โดย
เนาะก็
อ่าเนาะ
ช่องเจ้าฮอดใจแล้วตู้
กะผู้ติดตามกะ น้องเอ้ยกะ หากสองพันปลายดูคำเลย
สองคนไปเนาะ
อืมฝากตามดูคำเด้อ
เอาเอาชื่อช่องมาจากไหน
ที่ช่องบากีราชแนลพี่น้องเอ้ย
เราศิลาชาแนลเนาะ
เลย
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ตู้เด่นปันสุกเด้อ
เพิ่นได้ไปชุบบ่โอ้ขอบคุณจักขอบคุณจัก
โดย
ทุกคำเฮ็ดเวียกงานแถวนี้ก็สิเห็นหน้าเพิ่น มาซอยจับซอยบ่ายซอยย่อเนาะ อยู่เพื่อนก็คือการเพิ่นก็ไปซอยเทปูนที่ยังพี่น้องเป็นกำลังใจเพิ่นนำเนาะ
อืม
กินข้าวนำกันมื้อนี้ อยู่ห่มมะขามมาน้องมะนาว
ไผ่ตำแจ่วแซ่บแท้
เอาให้จับ
ให้ตามนะ
หืม
เอา
อืมเนาะ
แซ่บบ่
มวยน้องมวยน้องมะนาวตามบ่
แซ่บ
เจ้ากินแซ่บแล้ว
หรือว่าเฮาหิวข้าวบ่ยักบ่
เจ้าเจ้าหิวข้าวเจ้านิ้วสามโมงเลยเนาะทุกคำเนาะ
แม่นสามโมงเลยนะ
โอ้ยเจ้าหิวข้าวฉันนี่
ยังหิวข้าวอยู่
นะ
เลย
เพิ่นหิวข้าวเลย
อย่ากินได้เด้อนักท่องขึ้นนะครับอะไรนี่
แดดอ่อนเนาะเริ่มโมง
แม่น
ข่อยยื้อเลยด้วยข่อยขึ้นไปง่อยให้ข่อยยื้อเอารถ
เนาะมันง่ายอยู่เนาะ
ยื้อแม่นมันง่ายเฮาคอยยื้อต่อไปเรื่อยเลย
ดีดีเนาะ ดีพี่น้องมีคนสูงกันนี่แหละเนาะ ตามคือบอกคำนี้ พอได้แต่แม่มาคืออะไรพี่น้อง
บ่จับกล้องจับกล้อง
กล้องให้เนาะ
อืมถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งด้วย
อืมไทยเอฟซีที่ว่าหักแพงน้องมะนาว
เจ้ากินบ่
ฮะ
เจ้ากิน
กินกินกิน
เบิดเลย
เบิดเลย
มาเลย
อืม กันเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากอ่าแดดก็อ่อนๆนิดนึงเลยเนาะเฮาก็ อ่ากำลังสิ
เอาห้องก็ดีเบิดแต่มันขึ้นพอแล้ววะ
อ่า ตู้คำ กับตู้เด่น ก็สิพากันมุง
ยังสิรักเนาะ
อ่าหลังคาให้น้องมะนาวให้มันแล้วซะพี่น้องเอ้ย
รักเด้
เนาะอ่า ส่วน เฮาก็กำลังกินข้าวกินน้ำหากะยาพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิขึ้นไปมุงหลังคาให้น้องมะนาว อ่ามีอ่ามาซอยอีกผู้หนึงก็คือตู้สีเนาะอ่าบ่าวศรีราช บ่าวศรีราชพี่น้องเอ้ยผม อ่าเพชรตู้เด่นเพชรยังเพชรอ่าแจวน้องมะนาวตำอยู่กินนี่ <coughs> ปากจนโปพี่น้องเอ้ย อ่า เฮาสิขึ้นไปมุง มุงอ่า ให้มันแล้วมื้อนี้แล้วก็ อ่าส่วนฝา ส่วนฝาเฮาก็ อ่าบางทีอาจจะเป็น อ่ามื้ออื่นบ่มื้ออื่นก็คันมันแล้วมื้อนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ามันบ่แล้วมื้อนี้ก็ไว้มื้ออื่นเพราะว่า เฮาก็มื้อนี้ เพื่อขับรถไถออกไปเอาอ่า ฝาเอาไม้เอาสังกะสีมันก็เฮ็ดให้เราอ่า เสียเวลาหลายเติบพี่น้องเอ้ยจนหนึ่งโมงจั่งได้เฮ็ดเนาะจั่งได้มาฮอดเถียงไร่เถียงนาพี่น้องเอ้ยโอเค ไปเบิ่งไปชมกันเลย
กินก็ถึงแล้วดิ เอาเจ้าสินั่งอยู่นี่บ่ไปนั่งโฮมขามพุ่น
แม่น
น้องคำเย็นบ่
อ้าวผู้ชมบ่จักบ่เย็นแล้วสิมุงหลังคาให้เจ้านี่
<laughs> อย่ามันอัน
แม่น
ค้อนตีหลุดลงมาเด้เออ
เออเดี๋ยวตอก
เออ
ค้อนตอกค้อนตีตะปูรุดลงมาใส่เฮ็ดแนวใด
เออ
พุ่นไปนั่งอยู่โฮมขามเด้อ
นั่งลิ้นห่มคามพุ่นเนาะ
แม่น นะ
พุ่นแล้วเดี๋ยวซุมเฮาสิเฮ็ดแล้วซุมเจ้าไปนั่งพุ่น
ไปน่ะ
ฮะ
ข่อยก็สิอยู่นี่แล้ว
เจ้าก็บ่ข่อยสิบอกน้องมะนาวเพิ่น
โอ้
ข่อยบอกน้องมะนาว
เอาสบายดีตู้
สิฝากนะสบายดีเนาะครับโดยสบายดีอ่ะสบายดีผู้เล่นโดย
อ่าสบายดีเด้อตู้เด้อ โดยสบายดี โดย
เอาบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะให้ดีให้เช้าบาดนี้ อ่ะเงินทองเป็นของนอกกาย
อืม
มันยังมี
โอ้
หาไม่ได้
ลูกชายเจ้าเฮ็ดจังตู้น่ะ <laughs>
นั่งนั่งเอาไว้พูดไปนั่งที่ชมไปไปไปเล่นไฟ
มันควันมันควันลูกมันควันอ่ามันควัน
ไปไป
อืม
อืมไปพี่พี่มาพี่
อ่า
แต่สิได้ฝากตู้คำได้เสียเนาะจับนี่เนาะ
โดยได้ได้ได้
อืม
อืมได้ได้ได้
เผ็ดเนาะตู้เนาะ
ไปนั่งชมไปครับ บรรยากาศนอกเราเลย
โอ้ไล่น้องมะนาวไปโฮมไม้พี่เนาะพี่น้องเลย ส่วนเฮาก็
ตอกรถเตย
เฮ็ดอยู่นี่เนาะตู้เนาะ
แม่น
ตัวนี้ต่อบ่
ตอกบ่
ฮะ
ตอกไหม
อันไหน
นี่ว่า
ยัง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 บ่ทันตอบเดี๋ยวค่อยเอากล้องค่อยไปตั้งไว้พุ่นกันอ่าอ่า
ลอง เอ๊ะมองนั่นก็ได้ดู ไปจับไปจับไปตู้โอเคได้นะเนาะตะปูแล้วเขาซื้อมาให้เลย โอเคเนาะ นี่ว่าตะปูนี่ว่าแม่นด้วย ขอบใจขอบใจเนาะ คนมีการมาซอย อ่าคนละไม้คนละมือพี่น้องเอง
คนละส่วนเลย
ระวังเด้อระวังเหยียบไม้ของมันบ่นั่นนักเด้อ
ให้ยินดังที
เฮ้ยตู้เด่นนี่
เปลี่ยนกันบ่นี่
ฮะ
เปลี่ยนกันขึ้นดิ
แม่นมันขึ้น
งอไม่ดอกแล้วนี่เนาะ
ระวังเด้อทุก
ตัวนี้ดอกแล้ว
มันจะมีแกนอยู่
ตอบพี่ทำยัง
เออต่อไปเทิงก่อน
อืม
ตะปูขึ้นไม่ได้ตะปูนะ
ตัวนี้ตอกแล้วนี่
ตอกแล้ว
ให้เพียงมวนบ่
ชุดตัวนี้มัน อืม
ชุดมาอีก
เครื่องกันแล้ว เชิงกับตัวนั้นแล้ว ครับวิศวกวากามโยวิศวกามอยู่ข้าง
ตู้เด่น ตู้เด่นเลย
อืมครับ
ดีบ่
ตู้เด่นครับ มาจ้าพวกนี้
ดีเหรอ
พี่น้องเนาะ
ดีป่ะ
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
มาถูมาค่ะ
ลังสามัคคี
เอ๊ะถูมา
ตั้งได้กล้องนะ
แล้วตั้งไว้หันเหรอ
โอเคแน่มึงอยู่
เออข่อยข่อยแน่ทั้งรูปกันเนอะ
แน่แน่ท่านลุงกับเจ้ากะ
อืมได้ป่ะตัวมาอีกป่ะ
อัน มัน
ดีบ่
ยับมาพี่อีกนิดนึง เฮ้ย
เอ้ายัง
มันไม่มันขี้เกียจ
ทางนี้หมูสั่นพอบ่น่ะ
เออได้แล้วตู้ได้แล้ว
อ่า
อ๋อมันหมูสั่นพอบ่ทางนี้
ไหน
คือคือตักสั่นแน่
ตัวนี้
อืม
ยับยับมาอีกนิดนึงก็ได้จ้ะ เออยับมาซ้ำ
เนาะ
พอได้ให้มันสั่น
ให้มันซ้ำ
ได้แล้ว
นั่นพอแล้ว
ได้แล้ว
ส่วนนั้นแล้ว
เอาส่วนนั้นแล้วต่อเอาบ่ต่อกับมันสุดมันพอดีเนาะ
นี่
สุดอ่า
มันค้าไหมในตอนนี้
บอก ได้ได้ มีแต่คนมีฝีมือเนาะ โอ้น้องเตอกับแท้ดี
ช่างเก่าเนาะ
เออ
หักบ่
มาดอก
โอ้อันนั้น ตอกเลยตอกเลย
นี่ครับพี่น้องปุ๊บน้องมะนาวครับ ทีมงานเขา
ถอนออกเด้อเตอเด้อตะปูเด้อ
โอ้ยระวังเด้อเฮ้ยเป็นหลายคนเด้อ ตอกให้มันได้เฮ้ย
มันถอนตะปูก่อนตู้ไว้ ปูรายทำน่ะ
โอ้แน่นครับเป็นยังต้องยาก เอาเป็นมือกล้องให้เนาะ เอออย่าบ้าไปได้ เอาได้
ว่าหัว
ไปทาง
นี่ตอกได้อยู่
<laughs> บ่มีหางบ่มีหู
มีหางบ่มีหู
<laughs> เออเป็นงานทางนี้ อ๋อ
อ่า
โอ้ยมันยากนะ
นี่สักสีป่าน
โต
ไปเตอตัวลงลุมก่อน
ใช้น้ำตู้เด่นมุ้งก็ได้
อ่ะ
เออเติมมาปอนทางทีให้ก็ได้ มุ้งสองคนฮะ
ตู้สีเจ้าตอกอยู่ฮะเนาะ
อ่า
อ่าตู้สีตอกอยู่ฮะ
อ่า
เริ่มพี่
บ่หักนี่
ฮักฮัก
มันจะเกิดอะไร
ฮักกะเจ็บหน่อยนึงเนาะบ่สูงปานใด
นั่นเป็นตีนั่นนั่นนั่นมันถึงแล้ว
นั่นแหละจะส่งให้ลูก
ยืนมาแล้วยืนมาแล้ว
ยืนไปเลย พอยืนได้
สอดมาพี่ก่อนก็ได้เด้อตัวสอดมาพี่
ระวังเด้อระวังตีนระวังมือเด้อ
คมไหนคอยไหน
ไปเกิดนะ
เอาแล้วว่าตู้มันตะปูนี่เอาแล้วบ่
ที่ทางนี้เฮากะ เอาอ่าจะนี่ออกก่อนเนาะเอาเก่า
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เอาออกก่อน ปิดอันนี้ก่อน
เย็นเตอใจเย็น
โอ้คนนี้เลย
อ่ามันเหลื่อมแล้วเนาะมันจากของพระเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่นถูกต้อง เร็ว อ๋อนะไอ้แป้นล้มได้สามบ่ ได้ก็ได้เนาะได้ ต่อได้บ่ ต่อหัวนี่เนาะ
ผมเรียน เวเวเลยเวเว
อ่า ครับเอา ก็เฮียไปแล้วนะ
เออ
รถ
นี่ดูเนาะ
ไม่เออไม่ตีออกก่อน ได้ดอก
เราอยู่ร่วมกัน
เอา เออเว้ยน้องเตอมาตอบข้างเจ้าเถอะเนาะ อ่านี่ส่วนไม้นี่ คอน เดี๋ยวมีอยู่ก่อน เออ จำเด้อ
ยืน
เดี๋ยวได้ตอบอีก ยืนขึ้นทันทีบัดนี้
ยืนมาอีกเตอ
นี่ข้างนี้ได้บ่
นี่เอาขึ้นนะเอาขึ้นข้างมาแล้วกันค่อย ขึ้นมาให้
นี่มาทางนอก โตมาหน้าใส่ข้างสบายเลย มาทางพี่ นี่มาทางนี้
ต้องใจสิ
แม่นมาพี่
เออใส่ได้บัด
โอ้โห
โอ้คุณเด้อ เออแนวเหมือนกันพวกมีทางเข่าหาทางเข่าบ่เห็นนี่ อ่าอันนี้ก็จู้ไฟอยู่เนาะระวังปิวใหม่เพียให้นี่เนาะ
เออนางเอกออกมาเลยเนาะเอาไปอีกรอบดู รถแล้วบ่ เนาะ
เออจะตอบเพื่อได้ตอบเพื่อได้ได้ ตอบเพื่อ พักก็แห้งแท้ ไหนนะผลตะวัน พักตะวันนี่บ่
เด้อแต่บัดเมื่อคนอีกเลยเด้อ
เมื่อไหร่หิวน้ำมาพดอีกเด้อ ดีใจบ่วะนะ ดีใจบ่ทำท่าดีใจเนี่ย ดีใจ
ที่ปลา
เนาะต้องคอยให้อากาศ
เรื่องนึง บ่ถึงบ่
บริค่าบ่
มัน
เออใคร
น้อยไป
ดีใจแล้วมันได้เสียงใหม่ดิ
ได้ทั้งครอบไปทั้งเสียงเนาะ
ตัวนี้
ไปหน่อยก็ได้
บางส่วนมันน้ำเด้อเฮ้ย บางส่วนมันน้ำเด้อเด้อ
ส่วนมัน ส่วนมันจริงเนาะ
อ่ามันทำกันเนาะ
ต้อง หน่อยมันทำ
อ่า
ไปเนาะ
เอา
อะไรกระบวน
ดีเนาะ สาธุ
แม่ฮักที่นั่นใดก็หน้าที่การงานให้รับเนาะ ซอยน้องมะนาวนะจ๊ะ พ่อไม่ฮักเพิ่นจ้ะ
เอา
โอ้ยมันทันออกน่ะกำลัง
พ้นนะ ทางนี้เนาะ
แล้ว
มันจังหดน้ำจังบ่ได้ถือกัน
แอบไปเพิ่ม จะตกยับมาแต่ใส่รถ
เทิงนะ
เราเข้ามาอยากหยุ่มชนะสติมันถือ
ลงเลยบ่
ปาดนั่นเหรอใส่นะ
ลบนะ
ฮะ
เพราะเขาต้องเขาต้องมุ่งลบก่อนได้ทางนี้
ลบนะ เป็นว่าเจ้าจะขึ้นอีกรอบสองบ่
ใส่
ขึ้นยากบ่
คือรอบสองตัว
คือรอบสองคือรอบสองต้องนั่งข้างในเตียงบ่ได้เนาะ
ได้อยู่ดอกมันต่ำๆนี่ได้อยู่ดอก
ได้บ่ เจ้าสาว
ทวน
เด้อ
อ๋อพี่มาเอ้ยฮ้อนเด้เนาะ อ่า เนาะบัดนี้ตัดตัดบัดนี้
นะ
ตัดข้างเดียวนั่นแหละเตอ
ข้างเดียวไปเลย
ข้างเดียวไปเลยค่อยค่อยค่อยดึงเอาเออบ่ใจเย็นๆเออให้ไอ้ทุกคำเจ้าจับส่วนนี้ไม่ยังบ่ตก
เออ
เออหาเห็นบ่ค่อยๆก็ได้คือกัน
พอได้แล้วมันชวดมาพี่ได้
อ่า
นางเนียวบ่ <laughs> อ่ะ
<laughs> เนาะเอาเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะอันนี้คือกันบัดนี้เด้ไอ้หมายไว้เห็นดินี่นี่นี่ไอ้หมายไว้นี่ นี่
เทิงมัน
เออขึ้นขึ้นตัวนี้ก็ได้นี่ขึ้นแล้วอย่างนั้นเออ
จับกันสิ
อืม ตัวหนึ่งจับสังกะสีไว้เนาะนี่นึง อ่า ค่อย โอ้น่าพี่น้องเนาะโอ้
ไปไปทางนั้นไปเออโดย
เอ้าเฮ้ยมาทางนี้บ่บัดนี้เอาสบายดีกล้องแน่
สบายดี
เอ้ย
ล้างครูก่อน
นั่งคู่บ่เฮ็ดหยังกันน่ะ ฮดพัก สบายดีเด้อสาวไลเด้อโดยสบายดี
โอ้ยเจ้าสบายดี
โดย
ตู้เล่น <laughs> เพิ่นฮดพัก
อ้าเหือเหือเหือไหลเลย
โอ้ยข่อยบ่ได้เฮ็ดกันยังเหือฮ้อน
นี่นี่ยัง
ฮะ
แดดอ่อนได้เนาะสามโมงกว่าๆแล้วเนาะ
โอ้ยอย่าเข้าสี่โมงอีกแล้วตู้เด่นเลย
โดย
เอ้าไปย่างกันล้างครูบ่
<laughs> เอ้า โอ้ย
ล้างครูคือแบบนั้นนะ
ล่างคู่ว่านี่นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเอาเอาใส่อันอยู่อันอยู่อยู่อยู่เอา โอ้พี่น้องเลยโอ้
พอได้พอได้ พอได้
อ่า ถ่ายพี่น้องคนเบิ่งก่อน สิโยมบ่โยมเต็มบ่ไอ้สิโยมให้นี่
บ่พอได้น้ำกินมีอยู่
บ่โยมเอาน้ำไม่ใส่บ่ล้างมือล้างหยังไงเพิ่นเพื่อเพิ่นตอบหั่นมันเปื้อนเอาโยมโยมจังน่ะไอ้บ่โยมได้บ่เมื่อยปานนี้ลงมาจากหลังคานี่
ยุ่มเอาเขา
<coughs> โยมให้เบิ่งนี่นะน้ำสร้างใหม่นี่นะน้ำบาดาลใหม่นี่ ออกแห้งอยู่เนาะหักฝืดเนาะอืมน่ายก็ว่าอยู่แห้งอยู่หักอยากฝืดนิดนึงฮะน่ะสิเต็มคู่เลยพี่น้องเลยตอนแรกไอ้มาเห็นเอ้ามันบ่ไหลลงหม้อกอกในนาไอ้เวลาเฮาบ่ใส่น้ำจำซี่มันอยากไหลลงเด้
อันนี้ไร
มือกับพี่น้องเลยจับมือหน่อยมือดำเลยยังดอกดำตะปู
แม่น้ำติด
ฮะติดป่ะ
ติดมือเลย
<laughs> หยอกหยอกมันมีน้ำอยู่ข้างล่างได้อยู่โอเคเนาะพี่น้องอันนี้เฮาก็ตอกไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเลยเนาะอ่าให้อันเปลี่ยนกันเฮ็ดเปลี่ยนกันขึ้นไปเนาะอันนี้อ่าอันนี้เฮาก็มาม้างอ่าฝาข้างนี้แล้วก็สิตอกฝาอ่าฝาเทียงให้เพิ่นอ่าส่วนสังกะสีเฮาก็ตอกทางนั้นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องมะนาวเพิ่นให้เพิ่นได้มีคือคนอื่นแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดอยากซอยอ่าอิหยังที่ว่าเห็นหยังมันขาดมันเหลืออันใดก็อ่าเห็นแล้วก็อยากซอยน้องเพิ่นก็ตู้เด่นก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะก็ขออันอีกอีกอย่างพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ฮักอยู่ ยู เอส เอ เพิ่นได้ให้ตู้คำเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อ่าเฮาก็มากันหลายคนพี่น้องเอ้ยอ่าหลายคู่หลายคนมาซอยกันสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้โอกาสหน้าพ้อใหม่พี่น้องเอ้ยโอเคสบายดีสบายดีแน่จบคลิปโดยสบายดีอ่า